รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับมาเช่นเคยค่ะในรายการ Update Thailand ค่ะคุณผู้ชม ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันในกรุงเทพนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาท่องเที่ยวกันแบบ New Normal นะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหน้ากากอนามัยยังคงอยู่ที่มาอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขออนุญาตคุณผู้ชมจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดใส่แล้วเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวเสียงจะอู้อี้นะคะ และตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมากันที่ Res Q Farm ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นศูนย์แหล่งของการเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของเกษตร ทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียง วันนี้ต้องบอกว่ารายการของเรายังคงคอนเซปต์เที่ยวอย่างไรให้มีความรู้กลับไปนะคะ แต่ว่าเรื่องความรู้นี่ต้องบอกเลยว่ามาไม่มีเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของฟาร์มเลยนะคะ ว่าความเป็นมาของที่นี่เนี่ยเป็นอย่างไรกิจกรรมโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง และไม่สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ในขณะเดียวกันที่นี่เขามีคาเฟ่กันด้วยล่ะค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเดี๋ยวตามมะเข้าไปทางด้านในกัน แต่ก่อนอื่นผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะว่า New Normal ของเราค่ะ ใส่หน้ากากด้วยนะคะที่สำคัญเว้นระยะห่างแล้วก็เช็คอินตามที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นให้เราเช็คอินกันด้วยนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามเข้าไปทางด้านในกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่ผ่านมาค่ะรายการ Update Thailand ของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรผสมผสานไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดกันไป มีอยู่ในกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วว้าวมากๆเลยค่ะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะคะว่าเขามีหลักแนวคิดอย่างไรที่จะเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยและที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่โบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีผู้ชมครับ
เห็นพี่โบแล้วชุดจัดเต็มมากเลยนะคะวันนี้รู้สึกว่าพลาดมากเลยไม่งั้นอาจจะใส่จัดเต็มเหมือนกับพี่โบอย่างนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวต้องถามพี่โบสักนิดนึงนะคะว่าด้วยความที่ฟาร์มแห่งนี้
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ตั้งอยู่ในกรุงเทพเลย
ครับ
ไป search หาข้อมูลนี่หายากมากนะ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะและนี่ถือว่าน่าแบบจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแต่ทีนี้ต้องถามความเป็นมาสักนิดนึง
ครับ
มันเกิดจากอะไรอะคะ
ต้องบอกก่อนที่นี่เป็น Inspiration Farm นะ ที่นี่คือฟาร์มแห่งแรงบันดาลใจ
อืม
ต้องข้อแรกเลยคือเนี่ยที่เนี่ย
ค่ะ
ถูกสร้างขึ้นเป็นห้องทดลองให้ตัวเอง เพราะเราอ่ะผมเคยไปลองทำเกษตรที่ต่างจังหวัดแล้วผมไปทำไม่ไหว ผมก็เลยต้องกลับมาซ้อมตรงเนี้ยจะถูกสร้างขึ้นให้เป็นห้องซ้อมขนาด
อืม ค่ะ
9 ไร่
อื
นะครับ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาหลายข้อ
ม
เช่นไม่มีแหล่งน้ำ ไม่มีไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่ใช้สารเคมีและก็ไม่ใช้ดินอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมซึ่งสิ่งที่เราไม่ใช้ไม่ทั้งหมดก็คือเดี๋ยวจะเกิดขึ้นที่นี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ต้องถามว่าตลอดทั้ง4ปีเนี่ยเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ โอ้โหถ้าไปดูตั้งแต่เวอร์ชันที่1จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงขนาดนี้เนาะ ต้องบอกก่อนการที่ตรงนี้ได้เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่กรุงเทพมหานครเนี่ยหรือได้เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย
อืม ค่ะ
โชคดี เป็นการโชคดีเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เอาความรู้มาให้พี่โบ
ค่ะ
นะครับ พี่โบไม่รู้เลย พี่โบไม่ได้กินผักด้วยซ้ำ พี่โบไม่ได้ชอบทำเกษตรด้วยซ้ำแต่พี่โบก็อยากทำอ่ะ
อืม อ
อยากืทำบนเงื่อนไขของความรักที่จะทำและอยากที่จะทำ
ม
ก็แก้ไขมาทีละข้อละข้อละข้อ
อืม
โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ
ค่ะ อืมส่วนตัวนี่ก็คือเราเองก็ไม่ได้จบทางด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ผมจบทางด้านศิลปะมา
โอ้ศิลปะมา
ผมจบเพาะช่างมา
อ๋อเนื้อที่9ไร่
ครับ ครับ
เรามีการแบ่งสรรปันส่วนอะไรยังไงบ้างคะพี่
โอ้โห ก็ต้องบอกก่อน ตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะ
ค่ะ
ถ้าจะทำเกษตร เอานี้ในมุมมองของช่างศิลป์ก่อน ในมุมมองของคนที่ทำงานศิลปะก่อน
ค่ะ
การที่จะวาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องมีเส้นล่างก่อน
อืม
นะครับ การขึ้นโครงสำคัญ ที่นี่มีการวาง layout ทั้งหมดเป็นโซน เป็นโซน เป็นโซน เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
แต่เราวางแผนว่าเราจะทำทีละโซน ทีละโซน เราจึงออกแบบที่ให้เป็นบล็อก
อืม
บล็อก บล็อก บล็อก
อื
แล้วเราก็เริ่มขยับทำมาเรื่อยๆ
ม
ปัจจุบันนี้เราใช้พื้นที่เต็มทั้งหมดเลย
อืม
9 ไร่
อืม
แล้วที่เนี่ยจะมีโซน มีสัตว์ มีส่วนหมดเลย มีตัวเลขกำกับทุกอย่างหมดเลยครับ
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบให้ได้ว่าตอนนี้เรากำลังปลูกอะไร
อืม
แปลงไหน อย่างไรเพราะมันถูกออกแบบให้เป็นห้องทดลองไง
อืม ค่ะ
มันจึงต้องมีการจดบันทึก
อืม
ทุกอย่างเลยว่าตรงเนี้ยปลูกวันไหน เก็บวันไหน
อ๋อ
และจะต้องใส่อาหารให้เขาวันไหนอะไรประมาณนี้ครับ
วันไหน อืม แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมถ้าเราเข้าไป search หาข้อมูลเพิ่มอีกเนี่ย ก็จะสอดคล้องกับข้อมูลที่พี่โบได้บอกไป
ครับ
ที่บอกว่าไฟก็ไม่ใช้อ้าวแล้วเอามาจากไหนล่ะแล้วน้ำก็ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ข้างๆฟาร์มแห่งนี้ด้วยอ้าวแล้วเอาน้ำเอามาจากไหนสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นการคิดค้นอย่างเป็นระบบด้วยแล้วก็มีระเบียบแบบแผนที่ดีมากๆเลยเอางี้ก่อนแล้วกันนะถ้าพูดถึงในเรื่องของไฟตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
<chuckles> เออไฟนี่คือสรุปแล้วคือเราเอามาจากไหนยังไงคะ
จากโซลาร์เซลล์ใช่ครับก็คืออย่างนี้
อื
จะสังเกตเนี่ยวันนี้เรามาเริ่มถ่ายรายการกันเช้านะเมื่อตอนเช้าเนี่ยจากของเราจะไม่ค่อยขยับ
ม ค่ะ อา
ตอนเนี้ยพัดลมเราเริ่มขยับแล้วเราจะเริ่มได้ยินเสียงพัดลมตัวใหญ่
อื มๆๆ อื
ปั๊มน้ำกำลังจะเริ่มทำงานแล้ว
ม ค่ะ
จริงๆโซลาร์เซลล์อ่ะใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่าโซลาร์เซลล์คือแหล่งผลิตกระแสไฟ
อา
หรือเอาไฟฟ้าแต่โซลาร์เซลล์ที่นี่กับโซลาร์เซลล์ของที่อื่นต่างกัน
ค่ะ
รู้โซลาร์เซลล์ที่นี่จะไม่มีแบตเตอรี่
อืม
จะไม่มีอินเวอร์เตอร์ที่ไว้สำหรับแปลงไฟ
ค่ะ
จะมีแค่แผงโซลาร์เซลล์กับมอเตอร์ต่อกัน
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยใช่ครับ
อื
งั้นเป็นการใช้แบบโง่ๆว่าวันนี้
ม ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีแดดมันจะเก็บแปลงกระแส
อืม ค่ะ
แสงแดดให้เป็นกระแสไฟจ่ายไปที่มอเตอร์นั่นหมายความว่าพี่โบก็จะเริ่มปั๊มน้ำได้
อืม อา
เปิดพัดลมได้ในฟาร์มพี่จะสะพรึงไปด้วยน้ำกับลม จากพลังงานฟรี
อืม อา
และพี่โบก็มาบริหารจัดการน้ำเอา
อา
ได้น้ำแล้วทำยังไงวะ
ค่ะ
กระจายน้ำไปทั่วฟาร์ม
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่บอกว่า
ครับ
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวต้องถามสักนิดหนึ่งว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่น้องมาไป search หานะคะก็จะเจอที่บอกว่าเป็นทั้งในเรื่องของให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นคาเฟด้วยสรุปแล้วที่นี่ก็คือเรามีการจัดสรรกิจกรรมยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ อ่า ครับ เรียนก่อนว่าเราเองเนี่ยเราทำเป็นฟาร์มมา3ปีนะครับเราก็ไม่ได้คิดจะทำคาเฟ่หรอกแต่ว่าคนที่มาเรียนรู้ที่เราเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องการกินเข้ามาแล้วก็จะกินอะไรดี
อ๋อ ค่ะ
อยู่ถึงเที่ยง
อา
ก่อนผมก็ไล่ไปกินร้านอาหารตามในซอยเราเนี่ย
อื
ตอนหลังก็เขาก็บอกว่าพี่โบ้น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยไป
มๆ
search ดูว่าไม่ใช่ไป search ไป survey ก่อนว่าตรงเนี้ยมี ร้าน ก๋วยเตี๋ยวส้มตำน้ำตกข้าวราดแกงมีหมดแล้ว
อืม
ถ้าผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ซ้ำละ
ค่ะ
ผมไม่รู้จะเปิดร้านอะไร
อา
เปิดแค่ร้านกาแฟก่อน ตอนหลังก็เลยไป search ว่าแถวเนี้ยมีอะไรบ้างที่อะไรที่เขาไม่มีดีกว่าเราจึงเปิดทำเป็นการร้านที่ขายสลัด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราปลูกผักสลัด
เราปลูกผักสลัดอืมๆ
เป็นหลักแล้วก็ทำร้านพิซซ่า
ค่ะ
ทำร้านสเต็ก นะครับ
อื
ทำร้านยำที่เป็นผักของเราดังนั้นหมายความว่าอาหารของเราจะไม่มีในย่านนี้เลย
ม อืม อ
นั่นืคือการออกแบบดีไซน์ร้านอาหารแล้วก็ทำให้อัตลักษณ์เรากลมกลืนกับที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูคาเฟ่เรา
ม อืม โอ้โฮ
<laughs> แต่ก่อนนั้นดูเอาความรู้ในนี้ก่อน <laughs> ต้องอิ่มสมองก่อน
ใช่นะคะ คือจริงๆอะที่เนี่ยว้าวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่โบ้เนี่ยเดี๋ยวพาเราทัวร์ในแต่ละโรงเรือนกันคร่าวๆดีกว่านะคะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างโดยเฉพาะกับคนที่ชอบกินผักสลัด
<laughs> ครับ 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 ครับ
<chuckles> เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปเลยค่ะ
ได้ โอเคครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะได้มารู้จักพี่โบด้วยเหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกว่า Rescue
ครับต้อง
เพราะว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็ฟาร์มด้วย
<laughs> อย่างนี้
เออ
ชื่อ Rescue เนี่ยมาจากตัวตนของพี่โบนะพี่โบเป็นอพปร
ค่ะ
เป็นพวกแนวกู้ภัย พี่โบทำชีวิตพี่โบเนี่ยเจอคนข้างถนนที่จะตกประสบอุบัติเหตุพี่โบจะเข้าไปช่วยตลอดเวลานะครับแล้วก็พี่โบชอบ
อืม
พี่โบเป็น fireman เป็นทีมดับเพลิงของเซ็นทรัลสมัยก่อนที่อยู่เซ็นทรัลนะครับ
อา
พี่โบก็เป็นสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรมสน.บางนาพี่โบอะไรที่เป็นกู้ภัยเนี่ยจะเป็นหมดทีนี้พอมาตั้งบริษัทก็ชื่อบริษัทว่า
อืม
Rescue Production
อ
ภารกิจหลักช่วยเหลือคนทำหน้าอีเวนต์
ืม
พอมาสร้างฟาร์มก็เลยสร้างชื่อ
ค่ะ
Res Q Farm ภารกิจหลักคือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
อืม อ
พอมาสร้างคาเฟ่ก็ชื่อ
๋อ
Rescue Cafe ก็ช่วยเหลือ คนทางด้านร้านอาหาร
อื
อะไรประมาณนี้ครับคอนเซปต์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมาจากคำว่า
ม
reasonable price of quality
อืม
คือคุณภาพที่เหมาะสมกับราคาสมเหตุสมผล
ค่ะ อา
แล้วก็มาจากคำว่า rescue ที่เรียกว่ากู้ภัย
อา
แต่เราเขียนคำว่า res แล้วก็ตัว Q
เตอร์คิวนั่นเอง
ใช่ครับ Q มันคือ quality ได้ครับ
เออ
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่เห็นกันอยู่ด้วยทางด้านหลังนี่ก็บอกว่าเอามาจากฉากที่เราไปจัดอิเวนต์อะไรต่างๆสุดท้ายแล้วกลายมาเป็นห้องหนึ่งที่สามารถนั่งได้เลย
ใช่ใช่ใช่เวลา ใช่ครับแล้วก็ตาม
อืม
corner ที่เราปิดมุมเพื่อไม่ให้พายุพัดโรงเรือนเราเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ทุกโรงเรือนตามมุมเนี่ยจะ
ค่ะ
มีฉากอยู่ฉากนี้ทำหน้าที่เป็นแนวกันชน
อืม ค่ะ
layer ที่2 layer แรกเนี่ยจะเป็นเห็นไหมต้นสนล้อม
อา อา
ถ้าหลุดจากต้นสนมาได้ก็จะมีแนวตัวนี้รับแรงปะทะอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้โรงเรือนเราเนี่ยถูกลมพัด
อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็เราก็มีการเอาฉากทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาที่นี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอันนี้เราก็เอาเครื่องไม้อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ เป็นของเหลือใช้ก็บอกแล้วขยะของไอ้คนเป็นสมบัติของไอ้คนหนึ่ง
เนี่ย เออ
ก็อะไรที่มันที่เขาทิ้งแล้วเราไปเจอร้านของเก่าเราก็ซื้อมาซื้อมาซื้อมาแล้วเขากองไว้พี่โบไม่รู้ทำอะไรพี่โบก็เอามาแปะไว้ที่ผนัง
อืม
ครับ ก็เป็นการเอาของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์
อืม คุณผู้ชมคะปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้นั้นมีการเติบโตนะคะหนึ่งในนั้นก็คือน้ำแน่นอนค่ะแต่ว่าในกรุงเทพอย่างที่พี่โบบอกไปนะคะว่า มันก็ไม่ใช่เพียงเฉพาะแค่ว่าเราจะต้องใช้น้ำประปาเท่านั้น
ครับ
ต้นทุนก็เยอะด้วยแต่ที่ในกรุงเทพเนี่ยเรามีน้ำอย่างหนึ่งนะคะที่เราไปไหนเราก็เห็น
ครับ
น้ำเสียนั่นเอง
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามพี่โบสักนิดนึงเพราะว่าเห็นว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะเราเอาน้ำเสียเอามาใช้ในระบบนิเวศภายในฟาร์มของเราใช่ไหมคะทีนี้ต้องให้เท้าความถึงความเป็นมาของน้ำเสียแล้วก็นำมาใช้ในฟาร์มของเรานิดนึงค่ะ
ครับ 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 ต้องเรียนก่อนว่าตรงนี้เป็นที่ที่ต่ำกว่าถนน1.50 เมตรตอนแรกอะที่เราใช้ตรงนี้เราก็เห็นว่าตรงนี้น้ำมันท่วม
ค่ะ
มันเหมือนจะมีน้ำนะเอาเข้าจริงๆมันไม่มีน้ำ
อืม ค่ะ
เพราะว่าข้างหน้าถนนโรงงานหมู่บ้านข้างหลังเป็นป่าไม่มีคลองติดเราเลยแล้วเราก็พยายามไปหาแหล่งน้ำกรุงเทพมหานครไม่ให้เจาะน้ำบาดาลอีกยาก
อืม ค่ะ
พี่โบก็ต้องเลยไป500 เมตรมันมีคลองน้ำเน่าอยู่
อ
ซึ่งชุมชืนที่เรียกว่าคลองกีบหมูเนี่ยน้ำเสียเลย
ม ค่ะ
ดังนั้น
อืม
พี่โบก็จำเป็นต้องดูดน้ำเสียกันมาแล้วก็มาหาทางบำบัด
ค่ะ
ด้วยการปรับค่า
อืม
pH การเติมออกซิเจนลงไปและการให้น้ำเดินทางทั้งฟาร์มเนี่ย
อื
พี่โบก็ลองมาเรื่อยๆนะ4 ปีเนี่ยลองมาเรื่อยๆจนพบว่าเฮ้ยมันง่ายนิดเดียวเลย
มๆๆ ค่ะ อืม
สรุปเนี่ยปัจจุบันนี้น้ำพี่โบนี่ เป็นไง เลี้ยงปลาคาร์ฟได้
เลี้ยงปลาคาร์ฟได้
ใช่ครับเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลี้ยงปลาคังเลี้ยงปลาคาร์ฟเลี้ยงปลาบึกอยู่ในบ่อนี้นะครับและรอบๆฟาร์มเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่รอบฟาร์มเลย
เออ อืม
นะครับนั่นก็คือหัวใจคือการ ปรับค่า pH ให้ออกซิเจนกับน้ำเท่านั้นเอง
อืม อืมแค่นี้เลยนะคะคุณผู้ชมจากน้ำเน่าเสียก็จะเกิดประโยชน์แต่ทีเนี้ยพี่โบ้บอกว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ได้เอาน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดเนี่ย
ใช่ครับ มาปลูก
ไปปลูกผักนะไม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่เลยเพราะว่า ผักเราไม่แน่ใจว่าน้ำที่ผ่านที่มาอยู่ในนี้มันผ่านโรงงานอุตสาหกรรมโรงพยาบาลบ้านคนโลหะหนักหรือว่าสารเคมีอะไรมาบ้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ต่อให้เรามั่นใจว่าเราเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ก็จริงแต่เราไม่มั่นใจว่าผักน้ำที่มันลดผักเราเนี่ยจะเข้าปากคนแล้วมันจะเหมาะสม เราที่เนี่ยเราใช้น้ำประปาปลูกผัก
อืม อืม
ฟาร์มเรา9ไร่เนี่ยค่าน้ำประปาเดือนละ 2,000 กว่าบาท ทั้ง 9ไร่นะครับก็ไม่ได้แพงมากบางคนอาบน้ำที่บ้านปล่อยน้ำรั่วยังแพงกว่านี้เลยนะครับงั้นหมายความว่าจริงๆแล้วระบบปลูกที่เป็นระบบปิดเนี่ยใช้น้ำน้อยมาก
อืม ถูกมากเลยอะ ค่ะ อืม ค่ะ อ
ระบบืน้ำหยดนี่ก็ใช้น้ำน้อยเราเลือกระบบปลูกที่ใช้น้ำน้อยอยู่แล้วแต่เอาน้ำเสียมาเลี้ยงนิเวศอย่างเดียว
ม อืม อืม
ลองมองกลับไปถ้าเกิด9ไร่นี่พี่โบเอาน้ำประปารดต้นสนรอบนี้ก็หายนะนะครับ
เออ
<laughs> ครับผม
<chuckles> เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าแปลกใจก็คือที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นใบพัดเอาไว้เติมออกซิเจนใช่ไหมคะ
เติมออกซิเจนใช่ครับใช่ตัวนี้พลังงานแสงอาทิตย์
อืม ถึงว่าเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้มีการทำงานนะคะตอนเนี้ยมันเริ่มทำงานแล้ว
เริ่มทำงานนะครับ
เออเพราะว่าแสงเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะ
พระอาทิตย์จะเป็นคนเปิดระบบและปิดระบบ
นี่นะคะคุณผ คุณผู้ชมคะพอเรามาอีกโซนหนึ่งนะคะโซนนี้ถือว่าเป็นการจัดตกแต่งที่ลักษณะคล้ายๆสวนเลย
ครับ
นะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันแอบแฝงด้วยสิ่งที่เราเนี่ยกินได้ด้วยทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
<chuckles> ครับเป็นไม้เราเรียกว่าไม้ดอกกับไม้แดกนะครับ
อื
ปนกันผสมอย่างให้มันกินได้ให้มันกินได้ทุกเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
watercress เนี่ยก็มีหลายอย่าง
อืม
ก็จัดสวนสมุนไพร herb โซนนี้จะเป็น herb ทั้งหมดเลย เป็นพวก tarragon oregano rosemary
อ๋อ ค่ะ
peppermint spearmint เป็นการทดลองว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเอ้ยปลูกได้ไหม
อืม อุ๊ยกะเพรา
โอ้โหอันนี้ชาวบ้านมากเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าเขามีหน้าที่อะไรรู้ไหมเขามีหน้าที่
<laughs>
ไล่แมลงกะเพราโหระพาเนี่ยเราต้องปลูกไว้
อืมเพราะกลิ่นเขาใช่ไหมพี่
กลิ่นเขาจะไม่ชอบแมลง
นี่อา
ไอ้แมลงจะไม่ชอบโทษแต่ว่าอย่างนี้ ถ้าปลูกกะเพราแล้ว ให้มีดอกดอกจะล่อแมลงอีกต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
ดอกคุณสมบัติของดอกไม้ทุกประเภท <chuckles> ล่อแมลง
ล่อแมลงเออ
ใช่ครับเขาจะมีสารที่ให้แมลงมา
ตั้งแต่ที่เราเดินมาเราจะเห็นมีไม้ขนาดใหญ่ นะคะแล้วก็มีไต่เป็นระดับด้วยลงมาจนถึงระดับที่อยู่กับดินแบบนี้เลย
ครับ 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 ก็ตาม concept เขาอะที่เขาทำกันสูงต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรประมาณอย่างเงี้ยพี่โบก็ไป
อืม ก็เลยลองทำ
ศึกษาโมเดลทุกโมเดลนะ
อืม
ศึกษาเสร็จแล้วมาลองดูว่าเราทำได้ไหม
ค่ะ
โมเดลอย่างเราเนี่ยพอเราเดินมาเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ทำงานเนี่ยอันนี้เริ่มสตาร์ทละ
เริ่มได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะคะ
เริ่มได้ยินเสียงเมื่อกี้ยังแก๊ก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 พอเริ่มสตาร์ท
อ
ฉะนั้นพอพี่โบศึกษาโมเดลแล้วพี่โบก็มาปรับว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นโมเดลพี่โบเนี่ย
ืม อืม
ขี้เกียจขี้เกียจแล้วโง่ๆอย่างพี่โบเนี่ยทำไงดีวะ
ค่ะ <chuckles>
ก็เลยแบบปรับเปลี่ยนวิธีเอาให้มันเหมาะสมกับพี่โบนิดนึง
อืม ค่ะ
เหมาะสมกับคนขี้เกียจอย่างพี่โบงั้นทุกอย่างจะต้องทำงานเองอย่าให้มาเปิดตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนที่พี่โบเนี่ย
อืม อุ๊ยมีน้ำพ่นลงมา
ตั้งตัวนี้ตั้งเซ็นเซอร์ไว้เมื่อก่อนนี้มันมี timer แต่ตอนนี้ใช้เซ็นเซอร์เพื่อ
ค่ะ
เวลาคนเดินผ่านเวลาพี่โบไม่อยู่เนี่ยเขาจะได้เห็นว่าเนี่ยคือการตั้งเวลาทั้งหมดนี้พลังงานฟรีนะ
ค่ะ นี่นี่เลย
ใช้แบตเตอรี่ 2ลูกอินเวอร์เตอร์1ตัวใช้แผง2แผง
อืม
เพื่อเก็บพลังงานไว้แล้วเขาก็จะปล่อยพลังงานมาในตอนที่เราต้องการ
อืม
นะครับอะไรที่เก็บก็เก็บอะไรไม่เก็บก็ไม่เก็บ
ค่ะ
จงมีเท่าที่ใช้และจงใช้เท่าที่มี
อื
ไม่ใช่เห็นคนอื่นเขามีก็มีไม่ใช่นะ
ม ก็มีไม่ได้
ดังนั้น เห็นคนอื่นเขามีชุดพลังงาน 300,000 เราก็คิดว่าเราจะไปซื้อเฮ้ย10,000 กว่าบาทก็ซื้อได้แค่นี้อย่าไปืคิดเยอะเอาแค่ว่าคุณพอหรือยัง
อ ม อืม
ครับ
อย่างที่พี่โบ้ได้บอกไปนะคะว่าที่นี่มีทั้งระบบเปิดระบบปิดดินแล้วก็
ครับ
น้ำด้วยนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยที่เราอยู่กันก็จะเป็นระบบที่เปิดแล้วก็ปลูกไว้กับดินด้วยนะคะผักที่เราจะเน้นตรงนี้นี่จะเป็นประเภทไหนบ้างอะคะเนี่ย
ครับ ครับ ตรงนี้เราถ้าเกิดเป็นระบบเปิดเนี่ยคืออันนี้จะเป็นกึ่งเปิดนะไม่ได้เปิด
ค่ะ ค่ะ
100% เห็นไหมมองข้างบน
เพราะว่ายังมีข้างบนด้วย
ข้างบนจะมีการพรางแสงระดับหนึ่งก็ต้องบอกก่อนแปลงนี้พี่โบเรียกว่าผักสวยคนสวย
อืม อื
ดังนั้นแปลงนี้เวลาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ช่างจะต้องไม่ร้อน
ม
ตอนเที่ยงก็ไม่ร้อนตอนบ่ายก็ไม่ร้อนดังนั้นผักคนจะสวย
ค่ะ อา
เพราะไม่ได้ตากแดดผักก็จะงามนะครับ
อืม
ทีนี้วิธีการเลือกพืชคือเราจะปลูกตรงนี้ส่วนใหญ่ให้เป็น herb หรือสมุนไพรนะครับสะระแหน่มิ้นท์หรือว่าโรสแมรี่ tarragon หรือว่าตัวเปปเปอร์มินต์ที่นี่จะมีตัวสมุนไพรเป็นหลัก
ค่ะ อื มๆ
เพื่อให้สมุนไพรเนี่ยมีกลิ่นในการไล่แมลง
ค่ะ อื
เป็นหลักนะครับส่วนพืชที่เป็นพืชตระกูลเนี่ยปกติเราจะไม่ปลูกอย่างนี้
ม ค่ะ ค่ะ
อย่างพวกผักคอสเนี่ยเราจะปลูกในโรงเรือน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เราจะปลูกในโรงเรือนเพราะว่าพวกนี้แมลงจะเข้าโจมตีง่ายมาก
เออ อืม อ
ผักเขาหอมหืวานมากๆเลย
ม อ
ดังนั้นื
ม
พอเราปลูก herb เป็นแนวป้องกันแล้วเนี่ยมันช่วยได้ครับพี่สังเกตตรงนี้ทำมาได้6
ค่ะอืม
เดือนแล้วครับตรงนี้
ค่ะ
ผักพี่โบ้เนี่ยที่ปลูกเนี่ย งามทุกอย่างเลยงามทุกอย่างเลยใช่ครับพี่โบ้จึงตั้งชื่อให้เขาว่าผักสวยคนสวยที่นี่มีการ
งาม อืม
วางกลยุทธ์วางระบบนิเวศไว้ระดับหนึ่งเพื่อให้ลดการใช้ยาฆ่าแมลงหรือไม่ใช้เลยที่นี่ที่ได้บอกทั้งฟาร์มเนี่ยเราไม่มียาฆ่าแมลงเลย
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
สังเกตในแหล่งน้ำเรามีหอยมีปลามีกบมีเขียดนะ
เออมีครบหมด
ครบใช่ครับ
อืมแล้วอย่างงี้นี่คือถ้าพูดถึงตัวของดินเองก็ต้องการปุ๋ยเหมือนกันปุ๋ยนี่เราก็หมักเองอะไรเองด้วยไหมคะ
เราใช้น้ำหมักหรือว่าใช้ปุ๋ยที่เป็นขวดที่มีขายอยู่ในท้องตลาด
ค่ะ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอก
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าอย่างนี้ ปุ๋ยเคมีที่นี่ก็ไม่ใช้เลย
อืม
คือมันเป็นการทดลองงั้นเราต้องหาทางทำไงก็ได้แต่พี่โบเป็นคนขี้เกียจเนาะข้อที่หนึ่งคือจะให้พี่โบไปหา
ค่ะ
เอาอันนู้นมาหมักอันนี้มาทำพี่โบไม่ขยัน
อืออาอืม
พี่โบบอกว่าถ้าเกิดมีขวดหนึ่งประมาณสัก80 บาทหรือ100 บาทเนี่ยใช้ได้ประมาณสักเดือนหรือ2 เดือนพี่โบซื้อ
ก็ซื้ออืม
ก็ซื้อเอาใช่ครับกิจกรรมทางการเกษตรนะถ้าเราหากินเองเราปลูกเองใช้เองกินเองทั้งหมดเลยเราไม่มีการซื้อขายกันนะประเทศจะอยู่ไม่ได้
อื
<laughs> พี่อยากให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะแลกเปลี่ยนกันหรือว่าขายกันแค่นั้น
ม ค่ะ แลกเปลี่ยนกัน อืมอะนี่ก็ถือว่าได้องค์ความรู้
ครับ
ใหม่ๆจากโซนนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมค่ะไปชมโซนอื่นๆกันต่อค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ น่าเสียดายจังค่ะ ที่วันนี้เวลาของรายการหมดลงกันแล้ว กำลังฟังแนวคิดที่ทันสมัยเกี่ยวกับการทำการเกษตร จากทางเจ้าของ Res Q Farm ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรยุคใหม่ มองข้ามอุปสรรคว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่เข้าใจหลักการ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับพื้นที่และความถนัดของเรา ส่วนครั้งหน้าเรายังอยู่กันที่นี่กันค่ะ และมักจะพาคุณผู้ชมไปชมผักสวยๆในแต่ละแปลง และจะพาไปกินผักเมนูเด็ดของที่นี่กันด้วยสำหรับวันนี้มาและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ